หลายคนน่ะ อาจจะสงสัยว่านิภาดาแปลว่าหยังนะคะ นิภาดา นิภาดาแปลว่าความสงบนะคะ ทุกคน สงบสงัดถ่อมตนนะคะ ความหมายของนิภาดา ก็คือที่มาของนิภาดาเนี่ยสิเล่าให้ฟัง แต่กี้น่ะพ่อลาวเคยมีผู้สาว ลาวเคยมักผู้สาวคนหนึ่งชื่อว่าเจนิ เพิ่นเป็นเจ้าของโรงงานน้ำแข็ง ลาวชื่อว่าเจนิ ลาวก็สวยเนาะ สวยรวยเก่งเนาะ พ่อลาวก็แอบมักแบบ ฟีลแบบแอบมักเจ้านายอะ คือในหนังเลย ก็แบบแอบปลื้มแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบทำดีกับเจ้านายอะไรมาก แล้วทีนี้แบบ สุดท้ายเจ้านายเพิ่นก็มีผัวใหม่ เพิ่นก็มี บ่ได้คบกันกับพ่อเด้อค่ะ แต่ว่าแบบเป็นฟีลแบบว่าแอบปลื้มแอบชอบเฉยๆอะ แบบวัยรุ่นน่ะ แล้วสุดท้ายเพิ่นก็ไปแต่งงานแม่นบ่ เจ้านายชื่อนิน่ะ แล้วทีนี้น่ะ พ่อลาวก็เลยคิดฮอด บ่เคยลืม เหมือนเป็นรักแรกอะ แล้วทีนี้อะ พ่อก็เลยตั้งชื่อลูกสาวว่า นิภาดา ก็ชื่อทั้งสามคนน่ะ หนูมีพี่สาวอีกคนนึงนะคะ แล้วก็มีบีกับเบลนะคะ เป็นแฝดกัน พี่สาวหนูชื่อนิภาวัน บ่ได้ขาย เอาเว้าความจริง พี่สาวหนูชื่อนิภาวัน ขันเงิน หนูอะชื่อเบลนิภาดาขันเงิน ส่วนบีอะชื่อนิภาพรขันเงิน นิภาพร ใช่ค่ะ เป็นแฝดของเบลเอง อยากเห็นบี ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณไมค์นะคะ <laughs> โอ้ มีฮอดคนส่งไมค์มาให้ สิบ่ได้ร้องเพลงแล้วบ่ น้องเบล สวัสดีค่ะ พี่เบลน่ารักมาก ขายเสื้อก่อน นี่ค่ะ เสื้อตัวบีนะคะ 399 ส่งฟรีนะคะ ทุกคนแอดมาที่ ID ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ 399 ส่งฟรีนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยเว้าให้ฟังว่าพ่อน่ะ ลาวบ่เคยลืมรักแรกจักเทื่อ ก็คือสาวนินั่นล่ะ ลาวก็เลยตั้งชื่อลูกว่า นิภาดา นั่นล่ะ แบบว่า แต่ว่าแม่ก็บ่ฮู้เด้ ถึงฮู้ลาวก็สิปล่อยวางล่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบอาฆาตใครอะนะ แล้วไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างนี้ แม่นะเป็นคนที่ใจเย็นมาก ใจดีมาก นั่นล่ะ บอกให้ฟังซื่อๆนะคะ แบบชื่อที่มาของชื่อนิภาดาเนี่ย แต่ที่จริงอ่ะ หนูจะได้ชื่อนิธิดานะ แปลว่าน้องสาวคนสุดท้อง นิธิดานะคะ แต่ว่าพ่อน่ะจำผิด พ่อน่ะไปแจ้งอำเภอว่านิภาดา ว่าซั่น ก็เลยแปลว่าความสงบ บ่แม่นบั้นปลายชีวิตมันข่อยสิได้บวชติบัดนี้ อุ๊ย คันบั้นปลายชีวิตข่อยได้บวชนี่ก็คือสิแบบ ก็คือสิปลงเนาะ จุดหมายปลายทางก็คือภิกษุณีอะไรอย่างนี้เนาะ คือสิปลงกับชีวิตเนาะ นั่นล่ะ ซุมหมู่เจ้าสิมาหัวหยัง ข่อยเว้าความจริงเด้ ข่อยเว้าความจริงเด้ แฝดนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริง เรื่องจริงแต่ไม่ผ่านจอนะคะ เดี๋ยวถ้าได้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวจะผ่านจอให้ดูนะคะ บวชดีมาก บวชชี บวชฟักทองนี่แหละค่ะ